ฮัลโหลครับสวัสดีครับมาพบกับผมนะครับ PorGi นะครับผมซึ่งวันนี้เราก็จะมาอยู่ในแบบ HUNTY ZOMBIE นะครับผมซึ่งแบบนี้เนี่ยมันก็ตามชื่อนะครับซอมบี้นะครับผมซึ่งเป็นแบบตีซอมบี้นั่นเองซอมและสำหรับใครนะครับที่อยากได้สัตว์เลี้ยงโหดสามารถไปดูได้ที่ร้านดีดีช็อปเลยนะครับผมมีสัตว์เลี้ยงทุกรูปแบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบอายุ ยี่สิบ หรือว่าเป็นแรคคูนนะครับก็มีขายทั้งนั้นเลยนะครับผมถ้าเกิดใครอยากได้ก็ไปดูที่ร้านดีดีช็อปได้เลยนะครับผม และก่อนจะไปดูคลิป อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ มาครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าระบบของเกมนี้มีอะไรกันบ้างนะครับผมมีระบบ weapon นะครับ ซึ่ง weapon เนี่ยมันจะมีทั้งหมด สี่ ระดับนะครับผมมีระดับ rare หนึ่งอันนะครับผมเบสบอลเนาะ epic เป็น axe นะครับผม legendary เป็น gun แล้วก็อ่าเป็น gun และกีตาร์นะครับ double gun แล้วก็กีตาร์เนาะอันสุดท้ายคือคาตานะนะครับซึ่งอันนี้พี่ยังสั่งไม่เอยพี่ยังสุ่มไม่ได้สักทีนะครับผมทุกคนมาลองสุ่มดูว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ทุกคนไป โอ้ย ดาบมาหน่อยคาตานะ axe อีกแล้ว เหมือนเดิมเลย อ่ะ อีกรอบหนึ่งครับทุกคน อีกรอบหนึ่งเฮ้ย ปัง อ่ะฮะ เดี๋ยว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 มันเริ่มที่ axe แล้วก็จบที่ axe อะไรวะเนี่ย <laughs> มาทุกคนมา แล้วก็มันจะมีระบบ shop นะครับผม shop คืออะไร shop มันก็มีพวกแบบสัตว์เลี้ยงขายนะครับเหมือน Grow a Garden หรือเลยหรือเปล่าเนี่ย <laughs> มันคือ Grow a Garden ในเวอร์ชั่นแบบตีซอมบี้นี่หว่านะครับผม อ่า แล้วก็มีอะไร มี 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 อันนี้คือ reroll นะครับผม trade reroll เนาะ นะครับ แล้วก็มี cash ขายนะครับผม ซึ่ง cash เนี่ย เราสามารถใส่โค้ดได้นะครับผมไม่ต้องไปเสียตังค์แบบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะครับใส่แค่โค้ดนี้เข้าไปนะครับผมปุ๊บ ก็จะได้เพอ่าเหรียญหนึ่งแสนเหรียญเลยนะครับผมอ่ะแล้วก็ระบบไอ้นี่นะครับเขาเรียกว่าเผ่าพันธุ์ไหมเรียกว่าเผ่าดีกว่านะครับผม ซึ่งเผ่าของเกมนี้มีสี่ระดับเหมือนกันนะครับ มี rare epic legendary และก็ mythic เหมือนกันนะครับ มีเผ่าอ่า berserker นะครับ แล้วก็เผ่า flame เผ่า undead เผ่า Vampire นะมีมีหลายเผ่าอยู่นะนะแต่ซึ่งพี่เนี่ยเป็นเผ่า Vampire ครับทุกคนเป็นไงเท่ปะแต่ตามันไปอยู่ตรงเนี้ย <laughs> เหมือนแบบคือคนตาชิดอะทุกคนหรือหรือมันไม่ใช่ตามันคือเขาหรือเปล่าไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม <laughs> อ่ะต่อมานะครับผมระบบอะไรเอ่ย อันนี้คือ item นะครับคือ item กดตรงนี้ได้นะจริงไอของพวกเนี้ยไอที่มันอยู่ เอ็น พี ซี พวกเนี้ยเราสามารถกดทางด้านซ้ายมือได้นะครับ คือไม่ต้องไปก็ได้อ่ะเดี๋ยวมาดูเพื่อความแบบความชัวร์เนาะนะครับ อันนี้คือแบบเผ่าที่ไม่ใช่เผ่าคืออ๋ออันนี้คือ tag นะครับผม tag คือฉายาของเรานั่นเองนะครับที่อยู่บนหัวตรงนี้เลยนะครับอ่ะนะครับผมไม่ใส่แล้วกัน ไม่ใส่อ่ะต่อมานะครับคือ quest นะครับ quest quest มีอะไรก็มีประมาณนี้นะครับฆ่าฆ่าซอมบี้ให้ได้นู่นนี่นั่นนะครับผมต่อมานะครับผมอันนี้คือเหมือนจะเป็นที่รับฉายานะครับ ทุกคนถ้าเกิดใครทำอ่า quest จบแล้วนะครับเราก็ได้ฉายามานะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยคือจุดที่ รวมเหล่าความเกลือนะครับ คือเป็นจุดที่สุ่มสุ่มเขาเรียกว่าอะไรสุ่ม trade reroll นะครับเหมือนเหมือนเหมือนแบบ All Star Anime Ranger X อ่าหลายๆ map นะครับที่เป็น map แนวแนว ทรี ดี เนาะนะครับคล้ายๆกันเลย นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าอาวุธที่คิดว่าเห็นคนเขาบอกว่าแรงนะ บอกว่าคือกีตาร์ครับทุกคนกีตาร์เขาบอกว่าแรงกว่าคาตานะด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าพี่ว่ามันใช้ยากอยู่นะอ่ะล็อกไปก่อนครับทุกคนล็อกไปก่อนเผื่อเราเผลอไปสุ่มสุ่มเล่นนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูล็อกไว้ก่อนครับล็อกไว้ก่อนคืออันนี้พี่สุ่มได้ Undead แล้วก็ Vampire นะครับไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนในเปลี่ยนในด่านยังไงเหมือนกันนะครับผมมา เราลองไปเล่นกันดีกว่าครับใน map นี้นะครับผมจะมีอยู่สองด่านมี map School นะครับผมแล้วก็ map ใต้ดินเนาะเป็นท่อน้ำนะครับผมแล้วก็เลือกระดับความยากนะครับผมมี normal นะครับมี hard แล้วก็ nightmare ครับ nightmare ซึ่งพี่บอกเลยว่าพี่ยังไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับ <laughs> แต่แต่แต่เราเล่นแค่โหมด normal ก็พอนะครับเล่นให้คนดูดูว่ามันจะยากง่ายแค่ไหนเอาเป็น map School แล้วกัน School เหมือนแบบมัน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 น่าเล่นมากกว่านะครับผมเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เวลาหมดเลยแล้วกันเพราะว่าเกมนี้ไม่สามารถกดเริ่มเกมได้ โอ้หักคะแนนเลยอันนี้หักคะแนนเลยนะครับ มันไม่สามารถกดเริ่มเกมได้เสียดายจริงนะนะครับเดี๋ยวรอก่อนนะครับผม มาครับทุกคนในเข้ามาใน map แล้วนะครับเราสามารถเปิดเสียงได้แล้วเพราะว่ามันจะไม่ติดลิขสิทธิ์แล้วนะครับโอ้ปิดเสียงเพลงก่อนโอเคครับนี่คือไม่เข้าใจเหมือนกันว่าไอ้ปิดปิดเสียงเพลงเนี่ยไม่เอาไว้ที่ล็อบบี้เอามาไว้ตรงนี้ทำไม นะครับโอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นกีตาร์กันแล้วกันนะครับผม เราเป็นสายชาวล็อกอยู่แล้วนะครับไปดูแบบดันดาดันมาไปโยกหัวตามนะครับผม <laughs> อ่ะทุกคนครับ ไป คือเกมนี้ไม่ยากนะทุกคนแบบแค่ตีซอมบี้ไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเกิดเล่นกับเพื่อนอาจจะมันกว่านี้นะนะครับมันมีแค่สองด่านนะครับตอนนี้มีโหมด normal มีโหมด hard มีโหมด nightmare ที่แบบจะเปลี่ยนระดับความยากเฉยแต่บอกเลยว่า nightmare นี่อาจจะยากมากๆนะเพราะว่าโหมด hard เนี่ยพี่ก็ยังแทบจะไม่ผ่านเลยนะเอาซอมบี้ตัวเดียว เพื่อนหายไปไหนอะพี่ อยู่คนเดียวเลยเหรอ <laughs> โอเค ไป บอกเลยว่าซอมบี้พวกนี้แบบไม่คณามือพวกเรานะครับ ตอนนี้ขอแบบเปิดโหมดชาวล็อกไปหนึ่งครับทุกคนปึ๊บ นี่อ่ะโอ้โหอยากอ่ะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงตี Minecraft ดีกว่า <laughs> นี่เป็นเสียงตี Minecraft เดี๋ยวบอกได้ไอเพลงจากกีตาร์มันติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวไม่น่าติดหรอกมั้งนะครับไม่น่าติดหรอกมั้ง อ่ะ skill ของกีตาร์ก็จะมีแบบ skill Z นะครับผมเป็นระเบิดแบบระยะไกลและอันนี้แบบระเบิดเป็นวงกลมนะครับทุกคน เอาเอาโดนโดนโดน โอ้ยตัวตัวนี้ถึกมากเลยครับเป็นตัว ที เอ็น ที โอ้โอ้เจ็บ เออแล้วซอมบี้เกมนี้ไม่ฉลาดด้วยทุกคนมันคือมันเดินหนีพวกเราได้ด้วยนะ ไปครับสไลด์ไป เออมาดิ เกือบตายนะครับผม เฮ้ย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 อย่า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  ระเบิดนะเอาเอาโดนแค่ข้างหลัง เนี่ยอันนี้ skill ใช้ยากอยู่ทุกคน skill X อะใช้ยากมากครับเพราะว่ามันจำกัดแค่รอบตัวเราแถมแบบถ้าเกิดมอนใกล้ไปก็จะไม่โดนมอนไกลไปก็ไม่โดนนะครับซอมบี้ใกล้ไปใกล้ใกล้ไปไกลไปก็ไม่โดนนะครับ เลยอาจจะใช้ยากนิดนึงเนาะ โอ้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  รวมครับรวมมอนเออ โอ้พี่เกือบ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 ตายคือเป็นไปได้ก็อย่าพยายามอย่าโดนตีครับโอ้ยอย่าโดนละพูดปุ๊บโดน แล้วซอมบี้เกมนี้ฉลาดมันเดินหนีนะด้วย เดินหนีด้วยนะ โอเคมา ถึงด่านฟ้าหรือยังนะครับผมถ้าเกิดจุดจบของด่านนี้คือด่านฟ้านะครับการผ่านของแต่ละด่านไม่เหมือนกันนะอย่างเช่นด่านโรงเรียนเนี่ยเราต้องรอเฮลิคอปเตอร์มานะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นด่านอย่างเจ้าเจ้าท่อน้ำเนี่ยคือเราแค่แบบยื้อเวลาแล้วมันก็จะมันก็จะไปให้เองนะครับแต่อันนี้มันค่อนข้างยากเพราะว่า เราต้องแบบรอขึ้นเครื่องบินนะครับถ้าเกิดขึ้นไม่ทันก็แพ้ถึงแบบเวลานับครบแล้วแต่ไม่ใช่เฮลิคอปเตอร์ก็แพ้เหมือนเดิมนะครับ ค่อนข้างจะลำบากพอสมควรนะครับผม ไป เฮ้ยเดี๋ยวเออนี่ทุกคนครับดูนี่นะ ดูนี่นะทุกคนหนึ่งสองสาม นี่โอ้โหอย่างเท่นะครับ อย่างเท่เลย ลุยกันต่อ เฮ้ยนี่มาแบบมาแบบชาวล็อกนะครับโอ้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  เออเกือบตายเกือบตายเอ้ยติดพิษติดพิษ โอ้โอ้ โอ้เกือบตายนะครับ เกือบตายอ่ะเดี๋ยวเรารอเก็บ ulti ไปใช้แบบตอนสุดท้ายดีกว่านะครับผมเพราะว่ามันจะได้ถ่วงเวลาไปด้วยยังไม่ถึงด่านสุดท้ายอีกนะ เฮ้ยสองตัวเองชิว ถ้าเกิดทุกคนได้เจออ่านักบาสนะนักบาสที่เป็นซอมบี้นะครับบอกเลยว่าน่ารำคาญมาก เออ คือคือคือซอมบี้เกมนี้มันมันมันจะมีตัวที่แบบบางจำพวกก็ฉลาดก็ฉลาดเลยนะบางพวกก็แบบ ไม่ฉลาดก็ไม่ฉลาดเลยนะครับเดินติดกำแพงบ้างอะไรบ้างนะครับผม โอ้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  เออเออเออ โอ้โดนโดนโดน เห็นปั๊มเดินหนีครับทุกคน เออ มาครับเรามาถึงด่านฟ้ากันแล้วนะครับน่าจะเป็นด่านใกล้ท้ายแล้วมาเราร่วมมอนทีเดียวเลยดีกว่าทุกคน ร่วมมอนแล้วใช้อันติทีเดียวไปเลยดีกว่านะครับ มา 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 อุ้ยมาดิ นี่แหละนะครับ ดูดิดูดิดูกีตาร์ดิทุกคน หายโอ้โอ้หายหายเนี่ยพี่หายเนี่ยหายเลยตายเลย แล้วตายเลยนะครับผม แต่ ulti โหดอยู่นะนะครับแต่ถ้าเกิด ulti ที่น่าจะโหดที่สุดก็น่าจะเป็นคาตานะแหละครับเพราะว่าคาตานะมันตีแบบ แบบกว้างกว่านี้นะครับผมอันนี้มันตีแคบไปนิดนึงโอ้โอ้โอ้ทุกคนก็ระวังหนูหนูเกาะหลังด้วยนะครับ โอ้หนูซอมบี้เกาะหลัง โอ้โอ้โอ้ เอ้ย Vampire ที่เป็นซอมบี้โคตรน่ากลัวเลยแหละ เป็น Vampire ไม่พอเป็นซอมบี้อีกนะโอ้โอ้โอ้ใจเย็นพี่ ค่อยๆคุยกันจะผ่านไหมเนี่ยวันนี้ จะผ่านไหมเนี่ยเออมาดิ สไลด์ไปเลย เอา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 ติดติดติด โอเคครับอ่ะ ตีไปครับ ชิลครับชิลชิลชิลแต่ข้างล่างนี่ซอมบี้เต็มเลยนะครับคือทุกคนครับเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่าการผ่านมันเป็นยังไงเนาะ นะครับผมการผ่านเนี่ยของเกมเนี้ยเราต้องไปเนี่ยเห็นปะเห็นตรงนู้นไหมที่มันเป็นขาวๆนะครับทุกคน เราต้องไปกดเหมือนเรียกวิทยุเฮลิคอปเตอร์อะไรสักอย่างนะครับผมอ่ะกดเลยครับ อ่ะเรียกแล้วนะครับผมแล้วเราก็ต้องเคลียร์ซอมบี้ซอมบี้ในนี้ให้ได้นะครับผมจะมีเวลาบอกด้านทางขวามือบนนะครับ อ่ะเนี่ยครับทุกคนเวลาสามนาทีเราต้องยื้อให้ได้นะครับจนกว่าเฮลิคอปเตอร์จะมารับเรานะครับผม ซึ่งเกมนี้เราตายได้ประมาณสองรอบนะครับ ถ้าเกิดตายรอบที่สามนี่ไม่ควรนะ ไม่ใช่ตายรอบสามไม่ได้นะครับ เอาสไลด์ทำไมสไลด์ติดอะไร โอเคด่านนี้มันง่ายอยู่แล้วจริงๆมันแค่ normal เองครับชิวๆชิวๆ เออมาดิ ถ้าเกิดซอมบี้มาเยอะเดี๋ยวพี่เปิดเปิด skill Vampire นะครับแล้วก็เปิด ulti ทีเดียวน่าจะฮิวเลือดเยอะน่าน่าดูนะครับ ไอ้ตรงเมื่อกี้ยังยากกว่าอีกเชื่อปะ โอ้โอ้ยากโอเคโอเคตัวนี้ยากก็ยากมา มาดูกัน Vampire ดีดกีตาร์ ดูเลือดเพิ่มนะทุกคน เห็นว่าเลือดเพิ่มด้วยนะครับนิดนึงไม่มากก็น้อยอ่ะ โอ้โอ้เหมือนว่า Vampire จะดูดเลือดนะครับ แต่เพิ่มดูดน้อยมาก น่าจะแบบทุกๆการตีหนึ่งครั้งเพิ่มหนึ่งอันมั้งไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจนะครับ แต่พยายามอย่าตายนะเนี่ยนักบาสมาแล้วเฮ้ยตายซะดิ กะระยะยากอยู่นะกีตาร์เนี่ยเล่นยากอยู่นะทุกคน คือมันเป็นทางแบบ มันมันไม่สามารถขยับอะไรได้มากอะชนะไปเลยโอ้โหตายนะครับตาย ตายเลย นั่นแหละครับยากจริง เพราะเราหนีเลยได้ไหมหนีอย่างเดียวเลยโอ้โห โอ้โห โอ้โห ซอมบี้ใจเย็นพี่ ผมก็รู้ว่าพี่เป็นแฟนคลับผม แต่ไม่ต้องตามมาขนาดนี้ก็ได้ วิ่งหนีครับทุกคนเราอาศัยวิ่งหนีอย่างเดียวโอ้ย มาเยอะเหลือเกิน โอเคเข้าห้องครับเข้าห้องเอ้ยจำกัดจำกัดตรงนี้ก็ได้นี่หว่า เออให้มันเดินมาแบบทางตรงนะครับทุกคน โอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด อันติเออมา หายให้หมด เออมาดิ เป็นไรครับอันติคือความหวังสุดท้ายของเรานะครับ คิดอะไรไม่ออกอันติไว้ก่อน ยากจริงโดูดิ เยอะมากสิบเจ็ดวิโอเคเฮลิคอปเตอร์ใกล้มาแล้ว ต้องจุกหน่อยนะครับต้องจุกหน่อยหลังก็เข้าหน้าก็มี หัวตัวนี้เกาะเกาะ เอ้ยอย่าเพิ่งมา เอฟ ซี ผม อย่าเพิ่งมา เอฟ ซี โอ้โอ้ ตายแน่ตายแน่จังหวะนี้ตายแน่ โอ้โอ้ตายนะครับผม ไม่ผ่านเลยแค่ไม่กี่วิเอง โอเคครับเดี๋ยวเรากลับล็อบบี้กันก่อนดีกว่านะครับผมแต่เฮลิคอปเตอร์มาพอดีอ่ะเสียดายเลยดูดิ เสียดายนิดเดียวเองนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย